สวัสดีครับร้าน birdbike นะครับ วันนี้มี DAHON K3 ครับก็ ที่จะเข้ามาทำก็คือ ใส่ดิสน้ำมันนะครับ ใส่ดิสน้ำมันนะครับ คือการใส่ดิสน้ำมันรถพับเนี่ยครับ ที่สำคัญที่มันยากก็คือ1สายดิสน้ำมันต้องไล่สายน้ำมันใหม่หมดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง เพราะรถพับมันใช้สายดิสค่อนข้างยาวนะครับ นี่เราก็เตรียมการนะครับตอนนี้เราใส่สายดิสน้ำมันด้วยกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาไล่น้ำมันกันสายหลังนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะติดอีกเหมือนกันนะครับ ปกติจักรยานพับเราจะเห็นใช้แต่วีเบรกเนาะแต่อันเนี้ยเราใส่เป็นดิสน้ำมันแล้วก็การทำดิสน้ำมันกับรถพับแน่นอนต้อง ไล่น้ำมันใหม่เพราะสายเบรก เดิมที่เขาให้มาน้ำมันมันไม่สามารถจะพอดีกับตัวรถได้นะครับครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามารอชมกันต่อนะครับขอบคุณครับ ต่อไปก็จะเป็นการไล่น้ำมันดิสเบรกนะครับผม นี่พอเราเปลี่ยนสายเนี่ยให้มันเป็นยาวมันก็ต้องเนี่ยครับให้มันยาว แบบนี้ เหตุผลของการที่เราต้องทำสายใหม่ เพราะสายเดิมที่ติดกับเบรกที่ให้มา ขนาดหรือความยาวเขาเนี่ยมันไม่ได้เลย แล้วเราก็ไล่น้ำมันดิสเบรกนะครับ ค่อยๆไล่นะครับ ให้เอาอากาศออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บสายกันอีกรอบนึงนะครับกับผม ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นดินน้ำมันครับหนึบ เราต้องการเบรกที่มันหนึบ นี่ผมถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับการไล่น้ำมันเบรกนะครับ นะครับแล้วก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น ดิสน้ำมันชิมาโน่ ตัวนี้จะเป็นรหัสอาเซล่านะครับ ก็ ไล่เดินสายน้ำมันนะครับ ยาวออกมา แล้วก็จนไปถึง ดิสเบรกหน้านะครับ ตัวนี้คือสายดิสต้องซ่อนเข้าไปในตัวเฟรม นะครับ แล้วก็ยาวไปถึง ดิสเบรกหลังนะครับผม เห็นไหมครับ ยาวถึงดิสเบรกหลังเลย ก็ DAHON K3 ดิสน้ำมันนะครับผม DAHON K3 ดิสน้ำมัน เสร็จเรียบร้อยขอบคุณครับ